อีกอย่างหนึ่ง ยิ่งนานวันนะครับ ยิ่งนานวัน ยิ่งมีรายละเอียดในส่วนของเหตุการณ์ เริ่มจำได้ขึ้นมาเรื่อยๆ ปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 3 วันเนี้ยรายละเอียดมากที่สุดเลย ซึ่งมันแปลก รายละเอียดจะต้องชัดแจ้ง ชัดเจน แจ่มแจ้งมากที่สุดหลังเกิดเหตุ ไม่ใช่รายละเอียดถูกแอดเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันมีอยู่ไม่กี่อย่างครับที่ทำให้รายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ดูสมจริงสมจังมากขึ้นเรื่อยๆ การเพิ่มรายละเอียดเพื่อโน้มน้าวให้คนเชื่อเนี่ย เราจะพบในคนที่กำลังสร้างเรื่องหรือคนที่กำลังโกหกนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมไม่ทราบว่าการประวิงเวลาหรือไม่ได้ถูกตรวจร่างกายตั้งแต่แรกนะครับ เพราะอะไรนะครับ คือการตรวจร่างกายหรือการตรวจเลือดเนี่ย สามารถตรวจได้นะครับว่าคุณบริโภคไวน์ คุณบริโภคแอลกอฮอล์ หรือคุณมีสารเสพติดอยู่ในเลือดในขณะที่เกิดเหตุหรือไม่นะครับ แต่คุณประวิงเวลาไม่ได้มามอบตัวทันที ไม่ได้ให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลในทันที อันนี้ผมก็ว่าแปลก ยิ่งแปลกไปกว่านั้นตรงที่ว่าเหตุเกิดขึ้นคนหายทั้งคนนะครับ แยกย้ายกันหรือว่ากลับบ้านได้ อันนี้ผมก็ว่าแปลกมากๆนะครับ แปลกหลายอย่างเลยครับ ผมว่านิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่โกหกอยู่แล้ว ส่วนที่จะโกหกมากที่สุด ผมขอขีดเส้นใต้ตรงคำว่าพยานบุคคลเป็นพยานที่เชื่อถือได้น้อยที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะว่ามนุษย์เรามักจะมีอคติหรือมีการปลอมแปลงข้อมูลเปลี่ยนแปลงข้อมูลอยู่ตลอดเวลา และการที่มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยคนเดียว มันน่าจะง่ายในการให้ปากคำตำรวจ เพราะว่าแต่ละคนจะได้ไม่ต้องพูดไม่ตรงกันนะครับ การให้คนเดียวรับบทว่าเห็นเหตุการณ์ง่ายกว่าในการสร้างเรื่อง แต่ในทางกลับกันนะครับ พิรุธทุกอย่างที่สังคมกำลังมองเนี่ยจะมุ่งเป้าไปที่คุณคนเดียว เพราะคุณเป็นบุคคลเดียวที่อ้างว่าเห็นคุณแตงโมคนสุดท้ายนะครับ ดังนั้นการพูดแต่ละครั้งมันจะต้องตรงกันและข้อมูลในวันแรกหลังเกิดเหตุจะต้องเป็นข้อมูลที่มากที่สุด ไม่ใช่วันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ น่าสนใจครับการอักเสบนะครับ การถูกของแข็งหรือการถูกทำร้ายอะไรก็แล้วแต่การอักเสบจะเกิดขึ้นตอนก่อนเสียชีวิตนะครับสมมุติว่าถ้าเราเจอ คนที่โดนต่อยโดนตีหรือสภาพศพที่มันมี การปูดอักเสบขึ้นมาแสดงว่าก่อนเสียชีวิตน่าจะมีการกระแทกหรือโดนของแข็งทุบอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับที่จะทำให้เกิดการอักเสบได้ นะครับ ผมมีเท่านี้ครับที่ผมรู้สึกว่ามันแปลก ผมรู้สึกว่าการแถลงข่าว วันแรกหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับเป็นการแถลงข่าวที่มีคุณค่าเป็นการให้ข้อมูลที่มีคุณค่าและเหมาะแก่การนำมาอ่านภาษากายมากที่สุดไม่ใช่ภาษากายของวันนี้ เพราะว่าการเชื่อมต่อเชื่อมโยงระหว่างความรู้สึกกับเหตุการณ์มันเบาบางลงไปแล้วนะครับ แรกๆเนี่ยฟุตเทจหรือคลิปวิดีโอการสัมภาษณ์หลังจากเหตุเกิดแรกๆเนี่ยจะเป็นตัวมัดเลยว่าคุณพูดจริงหรือโกหกนะครับวันนี้ที่คุณพูดความมั่นใจอาจจะมากขึ้นมากกว่าวันแรกเนื่องจากเวลามันผ่านไปนานและความผูกพันระหว่างคำพูดอารมณ์มันน้อยลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้สิ่งที่จะ ทำให้สังคมเกิดความสงสัยหรือคลายความสงสัยก็อยู่ที่ การแถลงแต่ละครั้งนะครับ ยิ่งพูดเยอะข้อพิรุธยิ่งมาก โดยเฉพาะการพูดถ้าไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงการพูดแต่ละครั้งมันจะเหมือนเดิมให้พูดกี่ทีมันก็จะเหมือนเดิม นะครับ
มีคนถามว่าเอ๊ะไอ้คนที่มันทำแตงโมมันใหญ่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายความใหญ่โตให้กันแล้วกันนะครับที่ต่างนะสมมุติเป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงนะ สมมุติถ้า คนคนนั้นเนี่ย ไปกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งกับดาราคนหนึ่งนะครับแล้วคนคนนั้นเนี่ยเป็นหัวหน้ากวนสสนะครับ หัวหน้ากวนสสที่มีอิทธิพลต่อพรรคการเมืองแล้วก็มีอิทธิพลต่อนายกรัฐมนตรีปรากฏว่าเขาไปเรียกเด็กมาคนหนึ่งนะฮะมากระทำเราแล้วเด็กมันจะเอาเรื่องนะครับเขาก็กลัวว่าเรื่องนี้มันจะแพร่งพรายนะฮะพอเรื่องนี้มันจะแพร่งพรายปุ๊บเขาก็ ในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้บอกว่ารัฐบาลนี้นะก็ไปบอกนายกไม่ใช่นายกปัจจุบันนะไปบอกนายกนายกก็ไปบอกผบ.ตร.นะครับผบ.ตร.ก็บอกผู้บัญชาการผู้บัญชาการก็ไปควบคุมผู้บังคับการผู้กำกับนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไอ้หัวหน้ากวนเนี่ยมันก็คุมสมมตินะฮะสมมติว่าคุมกระทรวงยุติธรรมที่เป็นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับอีกส่วนหนึ่งก็สามารถคุมพถ.ได้แต่ไม่ได้หมายความเป็นรัฐบาลชุดนี้นะเพราะฉะนั้นไอ้หัวหน้ากวนสสเนี่ยมันก็มีอิทธิพลมากพอที่จะปิดปากคนใดคนหนึ่งได้ถูกปะสามารถจะไปจ่ายเงินแม่ก็ได้ คุมพนักงานสอบสวนจนแบบคุมทั้งหมดอะอัยการเพราะอย่าลืมนะฮะ วุฒิสภาเนี่ยเป็นคนรับรองอัยการสูงสุดนะฮะวุฒิสภาแล้วก็ฝ่ายการเมืองก็มีสิทธิ์ส่งคนเข้าไปเป็นกรรมการอัยการที่แต่งตั้งโยกย้ายอัยการทั่วประเทศเพราะฉะนั้นคนระดับหัวหน้ากวนสสเนี่ยก็มีอิทธิพลพอที่จะสมมุติถ้าเป็นคดีแตงโมอย่างเงี้ยสมมุติถ้าที่ต่างว่ามันมีคนบนฝั่งเป็นคนทำอย่างเงี้ยแล้วเป็นหัวหน้ากวนสสก็ใหญ่อ่ะก็ใหญ่พอที่ จะควบคุมคดีไม่ให้คืบอ่ะทำได้ นะครับยิ่งถ้าเป็นรัฐมนตรีด้วยแล้วเนี่ยยิ่งทำได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นสสทำได้ไหมถ้าเป็นสสที่มีอิทธิพลต่อพรรคการเมืองเนี่ยคดีนี้ทำได้ไหมทำได้ถ้ามีเส้นสายดีๆนะนายกเกรงใจผบ.ตร.เกรงใจนะครับก็ทำได้นะครับทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความใหญ่โตก็ประมาณเนี้ยหรือที่ต่างไม่ใช่นักการเมืองอาจจะเป็นกรรมการองค์กรอิสระบางคนนะครับซึ่งเคยให้คุณให้โทษกับนายกให้คุณให้โทษกับรัฐมนตรีให้คุณให้โทษกับผบ.ตร.อย่างเงี้ยแล้วกรรมการองค์กรอิสระเป็นคนเรียกดาราคนนั้น มาสังเวยอย่างเงี้ยไม่ใช่แตงโมนะกรรมการองค์กรอิสระก็พอมี connection ในการควบคุม connection เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นน่ะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนะครับก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ระดับที่คนทำก็ประมาณเนี้ยระดับเนี้ยระดับเนี้ยระดับเนี้ย